สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องแทรกเตอร์พี่น้อง น้องแทรกเตอร์ให้เลข3ตัวหางเดียวพี่น้องกลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าน้องเพิ่นให้ตัวใด ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมนั่งไกล
เพิ่นเล่นของกันหน่อยพุ่นนะ เล่นขายของพี่น้องเอ้ย
วันนี้มาหาน้องแทรกเตอร์เด้อค่ะนะคะ
เล่นขายของ
น้องแทรกเตอร์
ฮ้อนฮ้อน
เพิ่นเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ FC ว่า ทำไมไม่ให้น้องเขาเขียนเลขให้ ขอพูดผ่านคลิปนี้นะคะน้องเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเขียนเองไม่ได้นะคะ
เขียนบ่เป็นเด้ เพิ่นบ่รู้จักตัวหนังสือ
เพิ่นบ่จักตัวเลข
ได้เรียนฮอดเท่าใดแม่
ตัวเลข เรียนเราก็ไปเล่นซื่อๆเราสิบ่เข้าห้องเรียน
อืม อืม
เราสิบ่รู้เลยว่าตัวใดเป็นตัวใด
อืม
มันเป็นเรามีแต่วาดรูปเปียง แล้ว
วาดรูปได้อยู่บ่แม่
เราก็ระบายสีส่ำมันเราเฮ็ดนั่นล่ะ
แต่ว่าเราเขียนเลขได้บ่
บ่รู้
บ่รู้จักเลข
บ่ ให้เราเขียนลองเบิ่งแม่เจ้าหามันอันนั้น
บ่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เขียนอยู่คันว่าจั่งซั้นน่ะ
จ้าให้เราเขียนลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
เพราะว่าหนูเห็นว่าเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนขาเพิ่นลีบคิดว่าเพิ่นบ่มีแรงเขียนแต่ว่างวดนี้ล่ะสิให้เขียนให้ FC จัก 3ตัวแหน่เด้อเดี๋ยวยายมอบค่าขนมให้น้องแคปเตอร์ก่อนเด้อลูกเด้อ
ก็รับเพิ่น เพิ่นระบายสี ยินบ่ล่ะ
FC โอน
ยายบอก
เงินผ่านบัญชีนนทิยาขออ่านจักหน่อยแหน่เด้อ บ่หลายท่านดอกคุณสมศักดิ์ รักขันแดง500นะคะ FC ไม่ออกนาม300คุณอุเทนยโสธร500คุณอำไพ200 FC ระยอง200คุณกฐินโคราช300 FC ไม่ออกนาม100คุณกนก คุณพรกนก200นะคะรวมเป็นเงิน 2,300 บาทนะคะ ถึงมือแล้วนะคะ
จ้าสาธุ
ขอบคุณ FC นะแม่
ขอบคุณหลายๆงวดนี้ก็ให้ถูกอีกเด้อ FC เอ้ย
นะคะน้องแทรกเตอร์นะคะ
แทรกเตอร์ก็ให้ FC ถูกตัวเนาะลูก
เพิ่นบอกต้องงวดรู้สึกว่าจะเป็น29นะแม่น้อง
29จ้ะ
แล้วงวดนี่เดี๋ยวนี่คลิปนี้นนทิยาจะให้เขียนให้ FC 3ตัวนะเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวสิให้เพิ่นเขียนได้บ่นอ
จับลองเบิ่งลูกลองเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่งนะลูกเนาะ
ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบักหลาลองเบิ่งเด้อลูกเด้อ
เขียนเด้อ
FC เบิ่งลายมือบักหลา
อ้าวหาเทวดาเพิ่นซอยเขียน
เขียนตัวหนังสือเด้อลูกเขียนตัวเลขเขียนตัวเลข
ตัวเลข ไม่ใช่ตัวหนังสือตัวเลขตัวใหญ่ๆ
เขียนตัวเลขเด้อลูกเขียนตัวเลข
เอา3ตัวเด้อลูกเด้อ มันจะออกตัวใดงวดวันที่1 พฤศจิกายน
1พฤศจิกา
2567เนี่ย
เขียนตัวนั้นตัวเลขเด้อลูก
เขียนให้ FC
ว่าอะไรเร็ว
มันตัวหนังสือ
กล่องมันสิลง
โอ้ยยังต้องเป็นหรอก
เอาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าไงว่าเพิ่นบ่จักตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่รู้จักเลย
เขียนบ่เป็น
เพิ่นบ่เขียนบ่เป็นเด้อพี่น้อง
เขียนบ่เป็น
เขียนบ่เป็นบ่ลูก
เด้อ เขียนบ่เป็นก็บอกเอาก็ได้ลูกอะ
โอ้ยเหม็นปลาเน่าหมาคาบมา
เขียนบ่เป็น
ทันได้เอาไปถิ่มอยู่
เขียนบ่เป็นบ่เขียนให้จั่งซี้
ตัวหยังนอบัดนี้ อันโตข้างล่างข่อยอ่านพอได้อยู่แต่โตข้างหน้านี่
ข้างหน้าก็คือเลข6ล่ะ
นะว่ามัน67ล่ะ
คือ67หรือ61เอาบอกมันเอา
อ่ะบอกก็ได้ลูก
เพิ่นบ่รู้นะว่า
ขาเพิ่นรีบเนาะเอาขึ้นสูงๆก่อน
ให้เพิ่นบอกก็โลด เพิ่นก็บอกเพิ่นก็แม่นพี่น้องเด้อ
ขาเพิ่นรีบ น้องแทรกเตอร์เขียนบ่เป็นน้องแทรกเตอร์บอกก็ได้เนาะลูกเนาะบอก 3ตัวเด้อลูกเด้อ
บอกเอาลูก พักผมตก
บอกให้ เฮ็ดก็ได้ลูก
บอกแล้วเดี๋ยวยายนนทิยาสิเขียนให้ FC เนาะลูกเนาะ เลขงวดนี้สิออก3ตัวสิออกตัวใดลูก คิดก่อนคิดก่อน งวดที่ผ่านมามันออก2มันออก962แล้วงวดนี้มันสิออกตัวใดลูก ข้างล่างมันออก00งวดที่ผ่านมา
ออกตัว82
82
82แล้วเลข3ตัวตัวใดลูก
โอ้ย2 6
82แล้วเนาะ
82แล้วยังอีกลูก
เลข3ตัวมันสิออกตัวใดลูก
ไปกินน้ำก่อน
โอ้ยกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยลุกไปลุกมาโอ้ยกินน้ำก่อนมาพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำมาคุณยายอยากได้เลข3ตัวเอาน้ำมา
แอดมินก็ ต้องบริการเด้
เพิ่นสิกินน้ำเพิ่นสิให้3ตัวน้ำก่อน
ต้องบริการ ดีตัวเพิ่นยัง
เพิ่นบอก2 เพิ่นบอก82นะเด้อค่ะ
เว้า แล้วกินน้ำก็ต้องป้อนเพิ่นเนาะพี่น้อง
น้ำ ข้าวเหนียวได้ แขนขาลีบมาแล้วพี่น้องเอ้ย
คนเด้เนาะ
กินน้ำละ
คนบักรอเด้อคนมันคนผู้หายเด้นี่
กินน้ำใจเย็นๆแล้วอ้าว3ตัวตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ คุณยายบายบ่ต้องบอก FC เนาะลูกเนาะจังได้เงินค่าขนม
อันนั้นกล้องที่นั่น
กล้อง
แม่น
แม่นครับ
แล้วลูกกล้องแล้วลูก
กล้องนี้ออกทั่วประเทศ
บักลาออกกล้องได้ลูก
ไต่เป็นหยัง
สายอันนี้บ่
ข้างใต้กับขากล้อง
ขามลูก
ขากล้องลูก
บอกแนว ยายถามเถอะลูก
บ่เพิ่นก็สงสัยเนาะ
เพิ่นถาม
เพิ่นก็สงสัย
สงสัยอิหยังถามได้ลูก
แม่นอยู่เพิ่นสงสัยล่ะ
จ้ะ
สงสัยหยังถามได้ยายตอบตรงๆยายบ่ได้โก
อันนี้ขาคนอันนี้
แม่นอันนั้นขาคนขาคนโอเคขาคน
อันนี้ขาคน ขาคนอันนี้ขากล้อง
บัดนี้สิถามเลขได้บัดนี้ สองตัวบอก82แล้วเลข3ตัวตัวใดเนาะบอก FC ตัวใดเนาะลูกเนาะ
ออกตัวเก้า
9 9หลักร้อยบ่ลูก
ลมมาแห้ง
ลมมาแห้งก่อนว่าเก้ายังแทรกเตอร์ ว่าแทรกเตอร์เก้าอะไรยัง
ฮะ นนทิยาเป็นหวัด
เก้าตัวเดียวเขารอติลูก มันบ่มีหมูบ่ลูก
เพิ่นสิเว้าแต่ละโตเด้
เห็นบ่มื้อนั้นเนาะลุงเฮงถามนะเก้าเพิ่นว่าเด้อ
อย่าบอกเด้อว่าเก้าอยู่หลักร้อยอีก
เจ้าถามเอาเด้อ
มาไปตัวที่สองมาไปครับ เก้าอะไรยัง
บ่แม่นเพิ่นให้เฮาร่วมกันติแปง
บ่แม่นรวม982ติพี่น้อง
แม่นเพราะว่าที่แรกแกบอก82แหมบัดนี้แกว่าเฮาที่แรกเฮาว่าขอ3ตัวเนาะ
นั่นแหละ
แม่นจ้ะ
แกว่า82
บัดนี้เจ้าก็เอา892ตัว
982
982คำตัดอยู่นี่มันก็ยังมี92คือเก่าอยู่เลยลูกพี่
นั่นแหล้ว
นี่แหละวะเทวดาเพิ่นให้ซ้ำนี่แหละ
เพราะว่ามันก็
เท่านั้น
จ้ะ
ร่วมกันมันก็มี92กับคลิปแรกเนาะ
นั่นล่ะเราให้ตัวสามแล้วนั่น
982มันบ่ลูก ด็อกเตอร์
บอกยายทะลุยายถาม
82
น่ะแกก็ว่า 82คือเก่าอ้าวเอา8ใส่นี่เนาะ
เพิ่นก็ยังว่า 82เลยพี่น้อง แม่นจ้ะ
แกบอกที่แรกแกว่า9เนาะ ที่แรกๆแกว่า82พอเขียนลงแล้วขอ3ตัวแกว่ากินน้ำก่อน
9
พอกินน้ำแล้วแกมาบอก9ตัวเดียว บัดเมื่อตะกี้แกบอก82เฮาก็เลยสิเอา982เลยเนาะ
เราก็บอกตัวเก่าอยู่เนาะ
แม่น เอาแบบนี้แล้วก็ตัดเนาะแป้ง
จ้ะ
ตัด82
แล้วก็92 นำ
92
92
89เท่านั้นแหละ
98
นั่นเท่านั้นล่ะ
เด้อพี่น้อง
เข้าล็อกเลย เอาซ้ำนี่เนาะ
งวดนี้เราได้ให้เราได้สามอ่ะ
3ตัวได้บ่เนี่ยพี่น้อง ถ้าเลข3ตัวเพิ่นหมุนเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว เพิ่นมาทีละตัวทีละตัวแต่ว่าจับประเด็นเพิ่นย้ำอยู่แค่82นะ น้องแทรกเตอร์บอกที่แรกเพิ่นบอก82พอถามเลข3ตัวเพิ่นบอก9เราท้ายๆเพิ่นบอก82ก็เลยรวมเป็น982ตัดให้82 92 98เลข3ตัวพ่อแม่พี่น้อง FC มันจะหมุนได้6กลับหมุนเอาเองเด้อค่ะอาจจะเป็น982 928หรือ289 298หรือ892 829นะคะ อันนี้เขาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายป่ะเนี่ย
จ้ะ
แม่น
เนาะ
วันสุดท้าย
เฮาก็บ่อยากมากวนเพิ่นหลายนะพี่น้อง
บ่อยากมากวนดูเด้อ
FC โชคดีเด้
ความดูก็บ่เป็นหยังดอกแม่แต่ว่าดูแลแม่อย่ามันรวยเป็นซั่นนั้น
อ ครับ
แม่น
แม่นเด้
เอามาถามไลน์มันก็สิไปไลน์นะยา
แม่น
ก็บ่ถามแล้วย้ำแต่ตัวเก่า
จ้ะ
ไปนอนได้บ่
นอนได้บ่
ได้เดี๋ยวจังนอนลูกเดี๋ยวจังนอน
อ๋ออยากนอนเหรอบ่ลูก
พอสินอนเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจังนอนเดี๋ยวจังนอนเดี๋ยวยายสัมภาษณ์ก่อน
ให้ FC โชคหมานนำเด้อน้องแท็กเตอร์ให้
ครับผมตลก
FC โชคดีถูก3ตัวตรงๆนะลูกเด้อ
ถือบ่ลูกงวดนี่
ถึกอยู่เพิ่นว่าถึกอยู่พี่น้อง
ถูกอยู่ พี่น้อง
ถึกอยู่
เพิ่นเว้าค่อยๆเพิ่นว่าถูกอยู่ นะคะภาษาบ้านเฮาเนาะถูกอยู่นะคะ
เพิ่นบ่รู้จักตัวหนังสือตัวเลข
982ตัดให้แล้วนะคะ82 92 98เพิ่นว่าเพิ่นอยากนอนแล้วนะคะ
ก็บ่หลายโตดอก
เวลานอนนี่แม่ต้องอุ้มนอนมันบ่คะ
แม่น โจมหัวลง
นอนก็ไปตาเย็นอยู่ดอกเย็นติดจ่อยพี่น้องเอ้ยลม
ให้ FC ส่งมากันแนวทางของน้องแทรกเตอร์โค้งสุดท้าย3ตัวหางเดียวนะคะ982นะคะ คล้ายๆว่าเพิ่นย่านเฮาบ่ร่วมเนาะ
แม่น
ที่แรกตอนถามที่แรกบอก82บัดนี้เฮาเลยถามเลข3ตัวเพิ่นว่า 9บัดนี้พอตอนท้าย
เก้า <coughs> ยินบ่
เพิ่นมาว่า82อีก
เป็นคืองวดก่อนงวดก่อนเราบอกสองมันยังมีเก้ามานำเด้
จ้า
เราบอก92แม่นบ่โค้งที่แรกหมู่เจ้ามานั่น
แม่นบอก 92
นั่นล่ะมันก็เลยมาออกกันเด้962นั่นเด้ หันเฮาจับใส่เป็น
มันก็บ่ได้จับใส่แล้วเนาะ
จังว่านั่นแหละ
แต่ว่าตอนทำมาแรกๆคลิปแรกมันเป็น29เนี่ยเนาะ
แม่น
92
เก้าตัว
92 หรือ29
9เพราะว่าหนูจำได้ลุงเฮงกระซิบถามแล้วก็บอก9ลุงจริง
92 เก้าก่อน
บ่แม่นงวดนี้แหม
เอองวดนี้ก็
อ๋อวันนี้เพิ่นให้29
ให้29
จ้ะ
โอ้เพิ่นอยากนอนนอนนี่บ่แม่
นอนเล่นนำหมู่นี่ล่ะเล่น
โอ
แท้
นอนแล้วเรา
้เพิ่นอยาก
มันเย็น
ก็ลุก
นอนให้ FC ส่งมานำเด้อ
ปิดไป
ครับ
ปิดแล้ว